ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing กองทัพอากาศอิหร่านยืนอยู่บนทางแยก ภาระของแพลตฟอร์มเก่าที่เสื่อมสภาพ ตลอดหลายทศวรรษหลังการปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อิหร่านได้รับมรดกเป็นฝูงบินจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้แก่ เอฟ สี่ Phantom เอฟ ห้า อี F Tiger ไอ ไอ เอฟ หนึ่ง ซี เอ Tomcat และภายหลังคือ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า จากโซเวียตฝูงบินที่มีอายุเก่าเหล่านี้ค่อยๆ กลายเป็นล้าสมัยถูกขัดขวางจากมาตรการคว่ำบาตรการขาดแคลนอะไหล่และการอัปเกรดทางเทคนิคที่จำกัด วิศวกรอิหร่านมักต้องใช้วิธีถอดชิ้นส่วนจากเครื่องอื่นและการย้อนรอยเทคโนโลยีเพื่อให้เครื่องยังสามารถใช้งานได้ เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางทศวรรษ สองพันยี่สิบ แพลตฟอร์มจำนวนมากในกองทัพอากาศอิหร่านรายงานว่ามีอัตราความพร้อมรบต่ำ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้าสมัยและไม่สามารถเชื่อมต่อกับระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ได้ รายงาน The Military Balance ปี สองพันยี่สิบห้า ระบุว่ากองทัพอากาศของอิหร่านจำนวนมากไม่สามารถใช้งานได้หรือเทคโนโลยีล้าหลังอย่างมาก ขีดขีดขีด จุดเดือด การทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่าน ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาได้นำไปสู่การโจมตีทางอากาศเป็นเวลา สิบสอง วันในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า โดยที่เครื่องบินของอิสราเอลและสหรัฐอเมริกา โจมตีโรงงานนิวเคลียร์และฐานขีปนาวุธของอิหร่าน กองทัพอากาศอิหร่านไม่สามารถส่งเครื่องบินขึ้นสกัดหรือสกัดกั้น เอฟ สามสิบห้า ไอ อาร์ ดี เอฟ สิบห้า ไอ ราม และ เอฟ สิบหก ไอ ซูฟาของอิสราเอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเผยให้เห็นช่องโหว่สำคัญในด้านความพร้อมรบและขีดความสามารถ นักวิเคราะห์มองว่าความล้มเหลวครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ทำให้ภายในกรุงเตหะรานเกิดเสียงเรียกร้องอย่างเร่งด่วนให้มีการปรับปรุงขีดความสามารถทางอากาศเพื่อหลีกเลี่ยงความล้มเหลวเชิงยุทธศาสตร์ในอนาคต ขีดขีดขีด ทางเลือกใหม่ คำสัญญาที่ล้มเหลวจากรัสเซียและการหันหน้าไปทางตะวันออก ข้อตกลง เอส ยู สามสิบห้า ที่หยุดชะงัก ในปี สองพันยี่สิบสาม อิหร่านได้บรรลุข้อตกลงระดับสูงกับรัสเซียในการจัดหาเครื่องบินรบ เอส ยู สามสิบห้า จำนวน ห้าสิบ ลำเฮลิคอปเตอร์โจมตี เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ร้อย และเครื่องฝึก วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ อย่างไรก็ตามมีเพียง เอส ยู สามสิบห้า สี่ลำเท่านั้นที่ถูกส่งมอบส่วนที่เหลือถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากรัสเซียให้ความสำคัญกับความต้องการด้านความมั่นคงของตนเองในสงครามยูเครน เตหะรานรู้สึกว่าได้รับการทรยศและเมื่อไม่มีกรอบเวลาการส่งมอบที่แน่นอน จึงเริ่มมองหาทางเลือกอื่นโดยข้อจำกัดทางการเงินและการคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกา ทำให้ไม่สามารถจัดซื้อจากฝั่งตะวันตกได้ จึงหันไปหาจีนในฐานะพันธมิตรหลัก การรื้อฟื้นข้อเสนอเก่าจากจีน อิหร่านเคยพยายามเจรจากับจีนตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เพื่อจัดหาเครื่องบิน เจ สิบ จำนวนมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ แต่ข้อตกลงล่มเพราะจีนต้องการการชำระเงินด้วยเงินสดซึ่งอิหร่านสามารถเสนอได้เพียงน้ำมันและก๊าซ อีกทั้งมาตรการห้ามส่งออกอาวุธจากสหประชาชาติยังเป็นอุปสรรคสำคัญ แต่ในกลางปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยการผ่อนปรนบางส่วนของมาตรการคว่ำบาตรและความเร่งด่วนด้านความมั่นคง เตหะรานจึงกลับมาเจรจากับ เอ วี ไอ ซี เกี่ยวกับการจัดหา J สิบ ซี สูงสุดถึง สามสิบหก ลำอีกครั้ง ขีดขีดขีด เจ สิบ ซี ของเฉิงตู ข้อมูลทางเทคนิค เครื่องบินรบเจเนเรชั่น สี่จุดห้า เจ สิบ ซี หรือที่มีชื่อเล่นว่า มังกรเกรี้ยวกราด เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์เจเนเรชั่น สี่จุดห้า ของจีนเข้าประจำการครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นั้นมา การอัปเกรดสำคัญได้แก่ เรดาร์ เอ อี เอส เอ Active Electronically Sky Array แบบ เค แอล เจ เจ็ด เอ คอกพิทดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบแสดงผลและ Data Link ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงการเตือนภัยเรดาร์และการรบกวน ปีกสามเหลี่ยมแบบเดลต้าพร้อม canard เพื่อเพิ่มความคล่องตัว เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี ซี แบบเทอร์โบแฟนให้แรงขับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย กิโลกรัมบินได้ถึงแมท สองจุดสอง ขีดขีดขีด ขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า เปลี่ยนสมการรบ บี วี อาร์ เจ สิบ ซี สามารถติดตั้งขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า ที่มีระบบนำวิถีด้วยเรดาร์แบบ Active มีระยะยิงไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร เทียบเท่า เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี ของสหรัฐอเมริกาหรือเมตอของยุโรป พี แอล สิบห้า ช่วยเพิ่มระยะการยิงแบบ บี วี อาร์ Beyond Visual Range ให้กับนักบินอิหร่านสามารถโจมตีเป้าหมายก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ ขีดขีดขีด ความน่าเชื่อถือในการปฏิบัติการ กองทัพอากาศปากีสถานใช้รุ่นส่งออก เจ สิบ ซี อี มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง รายงานระบุว่า เจ สิบ ซี มีประสิทธิภาพดีทั้งในการฝึกและในการปะทะจริงกับราเฟลของอินเดียบริเวณพรมแดนในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ส่งผลให้ความเชื่อมั่นในความสามารถเพิ่มขึ้น ขีดขีดขีด ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ของข้อตกลง เจ สิบ ซี การยกระดับการยับยั้งในน่านฟ้าอิหร่าน การประจำการ เจ สิบ ซี พร้อม พี แอล สิบห้า และเรดาร์ เอ อี เอส เอ จำนวน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ลำ จะช่วยเสริมเขี้ยวเล็บด้านการป้องกันทางอากาศของอิหร่านอย่างมีนัยยะ ยับยั้งการสอดแนมหรือโจมตีลับใกล้พรมแดน ปกป้องสถานที่สำคัญเช่นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่นาธาน ฟอร์โดหรือโคม สร้างความท้าทายให้กับอากาศยานอิสราเอลและกลุ่ม จี ซี ซี ขีดขีดขีด ความซับซ้อนใหม่ต่อแผนยุทธศาสตร์อิสราเอล อิสราเอลมีฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า ไอ อาร์ ดี จำนวน สามสิบหก ลำพร้อม เอฟ สิบห้า ไอ และ เอฟ สิบหก ไอ ที่อัปเกรดแล้วในขณะนี้ยังคงถือความได้เปรียบในเชิงคุณภาพ แต่หาก เจ สิบ ซี พร้อม พี แอล สิบห้า และระบบอวัครวมถึงเรดาร์ระยะไกลเข้ามาอิสราเอลอาจต้องทบทวนแผนการโจมตีลึก เพราะความเสี่ยงที่เครื่องบินแบบไม่ล่องหนอย่าง เอฟ สิบห้า ไอ หรือทยูนจะถูกยิงตกมีมากขึ้น ขีดขีดขีด บทสรุป จุดเปลี่ยนของอำนาจทางอากาศในตะวันออกกลาง การจัดหา เจ สิบ ซี ของอิหร่านถือเป็นจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลาง ซึ่งขับเคลื่อนโดยความจำเป็นเชิงกลยุทธ์ การหมดศรัทธาต่อรัสเซียและความเต็มใจของจีนในการขายอาวุธ แม้ไม่เทียบเท่าเครื่องบินล่องหนของอิสราเอล แต่ เจ สิบ ซี ที่ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ และขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า สามารถเพิ่มขีดความสามารถในการยับยั้งทางอากาศของอิหร่านอย่างมีนัยสำคัญ จีนกลายเป็นพันธมิตรด้านการทหารหลักของอิหร่าน และข้อตกลงนี้แสดงให้เห็นถึงการขยายอิทธิพลของจีนในด้านความมั่นคงของภูมิภาค ท้ายที่สุด J สิบ C ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำใหม่แต่คือสัญญาณว่าอิหร่านต้องการฟื้นฟูอำนาจการควบคุมทางอากาศผ่านพันธมิตรฝั่งตะวันออก และความทะเยอทะยานทางเทคโนโลยี อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wing